ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ดีใจมากครับที่ได้ Google AdSense นะครับ ส่งมาจากสหรัฐอเมริกา รอมา 2 เดือน 23 วันนะครับ ช่วงนี้ถามว่าทำไมถึงได้ Google AdSense ช้าจังเลย เนื่องจากว่านะครับ เขาแจ้งว่าเนื่องจากว่ามันติดโควิดนะครับ ติดโควิด สถานการณ์ระบาดในสหรัฐอเมริกา Google AdSense จึงใช้เวลานานกว่าปกติ ปกติจะประมาณ 1 เดือนแค่นั้นนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยใช้เวลา 2 เดือนกับ 23 วัน เกือบ 3 เดือนนะครับท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็สมปรารถนาแล้วนะครับ Google AdSense มาถึงที่กล่องไปรษณีย์รู้สึกดีใจมากนะครับ ผมก็จะเอาไปกรอกข้อมูลนะครับ ผมก็จะเอาไปกรอกข้อมูลใน Account ผมนะครับ แล้ววันนี้ผมจะดูนะครับ ผมก็เปิดดูแล้วก็มันมีรหัสอยู่ 6 ตัวนะครับ มีรหัสอยู่ 6 ตัว เขาเรียกว่า PIN นะครับ PIN 6 ตัว แล้วผมก็จะเข้าไปใน Account ของผมนะครับ เพื่อที่จะเอา PIN ของคุณเนี่ยนะครับ 6 ตัวเนี่ยไปกรอกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็เราก็จะนำ PIN นี้ไปกรอกเพื่อที่จะรอรับเงินต่อไป เราไปเข้าที่ Google AdSense นะครับ คลิกไป Google AdSense นะครับ Google AdSense ตัวนี้แหละนะครับ เข้าไป Google AdSense เข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็เข้าไปที่ Account ของเราเนี่ยนะครับ ผมก็กรอก Account เข้าไป ป้อนเข้าไปนะครับ ป้อนเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะให้กรอก PIN นะครับ มันก็จะให้กรอก PIN เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตามันก่อนนะครับ ที่ Google AdSense เข้าไปปุ๊บหน้าตาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็นะครับ มันจะบอกว่าการชำระเงินของคุณถูกระงับไว้เนื่องจากคุณยังไม่ได้ยืนยันเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะกรอกข้อมูลมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ การชำระเงินของคุณถูกระงับไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมากรอกข้อมูล กรอก PIN 6 ตัวนี่แหละนะครับ เราก็เข้าไปนะครับ เข้าไปนี่แหละ ยืนยันข้อมูล ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณนะครับ เราก็เข้าไปยืนยันนะครับ เห็นไหมครับ ด้านใต้มันบอกว่ายืนยัน ผมก็จะกดคลิกยืนยันไปนะครับ 6 ตัว ตัวเลข 6 ตัวนะครับ ผมกดคลิกไปยืนยันข้อมูลกดเนี่ยนะครับ PIN ของผม ผมกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะคลิกส่งนะครับ ส่ง คลิกส่งเรียบร้อยนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาอย่างเงี้ยนะครับ พอส่งแล้วปุ๊บมันก็จะมีแนะนำนั่นแนะนำนี่แนะนำ CCPA นะครับ นี่ครับเรียบร้อย ผมคลิกไปเรียบร้อย แล้วทีนี้เรามาย้อนดูว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราคลิกแล้ว ไอ้ตัวที่บอกว่าการชำระเงินของคุณถูกระงับไปมันก็หายไปนะครับ ด้านบนมันก็หายไป นี่มันก็เหลือจากหลังจากวันที่ 3 พฤศจิกายนโฆษณาวิกเน็ตจะเริ่มแสดงในหน้าจอแบบกว้าง มันก็ขึ้นตัวนี้มาแทนนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่า Pin ของเราได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดือนต่อไปเราก็รออย่างเดียวคือรอรับเงินนะครับ จาก Google AdSense ที่ส่งมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ